พวกเราอมประหลอดยัง น่าจะอมประหลอดได้แล้วนะ คือเขาจะมีช่วงอายุอยู่ใช่ไหมไม่หนูไม่เคยป่วย เคยไปหาหมอไหมเวลาไปหาหมออ่ะ ถ้าเกิดแบบเด็กเล็กๆเลยอ่ะ
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU Tutor อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
นะและเครื่องมือที่จะเอามาใช้ในการวัดอุณหภูมิ เราจะเรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์นะครับเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยแปลว่าเครื่องวัดอุณหภูมิ โดย ก่อนที่จะไปดูเนี่ยมาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษก่อนคำว่า thermo ลูก thermo เนี่ยแปลว่าความร้อน thermo อาจจะเคยได้คำอื่น thermo thermal แปลว่าความร้อนคำว่ามิเตอร์เนี่ยคำว่ามิเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องวัดนะครับเคยแท็กซี่มิเตอร์เคยขึ้นไหม มีขึ้นขับบ้านหนูรวยค่ะขับลัมโบกินี่อะไรอย่างเงี้ยนะ แท็กซี่มิเตอร์คืออะไรครับก็คือขึ้นแล้วก็วัดตามระยะทางนึกออกไหมวัดตามระยะทางเพราะฉะนั้นมันเป็นเครื่องวัดเทอร์โมมิเตอร์ก็คือเครื่องใช้วัดความร้อนนะครับซึ่ง เขาอาศัยการขยายตัวใช้การขยายตัวนะส่วนใหญ่แล้วไอตัวที่เอามานิยมใช้ทำเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเราก็จะรู้เช่นไปโรงพยาบาลใช่ไหม โดนหมอจับเสียบตูดนะโตแล้วไม่โดนจับเสียบตูดแล้วพวกเราอมประหลอดยังน่าจะอมประหลอดได้แล้วนะคือเขาจะมีช่วงอายุอยู่ใช่ไหมไม่หนูไม่เคยป่วย เคยไปหาหมอไหมเวลาไปหาหมออ่ะถ้าเกิดแบบเด็กเล็กๆเลยอ่ะยังร้องอูแวงแวงแวงพูดไม่ได้เนี่ยวิธีการเวลาวัดประหลอดคือเอาประหลอดมาถูกไหม จริงๆพูดประหลอดก็ผิดนะเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ เอาก็เสียบตูดไปเลยเสียบเข้าไปในรูตูดเสร็จแล้วเอามาให้หนูอมต่อใช่ไหมไม่ใช่นะเขาล้างก่อนเสียบตูดเข้าไปปุ๊บแล้วก็วัดไข้ถูกไหมอันนี้จะเป็นเด็กๆพอโตขึ้นมานิดนึงนะครับเขากลัวเราจะมีแรงขมิบตูดแรงเขากลัวเราจะขมิบตูดแรงแล้วประหลอดแตกเดี๋ยวตายเขาก็เลยย้ายมาเหน็บจักแร้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขายกเลิกอายุเท่าไหร่เขาถึงจะเลิกให้เหน็บจักแร้มาอมใต้ลิ้นเขาจะย้ายมาอมใต้ลิ้นโตขึ้นอะไรนะขอโทษค่ะที่โรงพยาบาลของหนูเขาใช้ระบบแบบวัดไข้จากหูนะไฮโซเคยเห็นไหมเขาจะมีเดี๋ยวนี้เขาจะมีที่วัดไข้แบบอีกแบบหนึ่งละคือเขาจะเป็นเซ็นเซอร์เลยเขาจะเป็นลักษณะของเหมือนปากกาสมาร์ทบอร์ดนั่นแหละนะแล้วตรงปลายเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์เว้ยแล้วก็เอาแบบชี้เข้าไปในหูเงี้ยแล้วก็กดกรึบกรึบนะแล้วก็วัดไข้ออกมาได้เลย อันนี้ก็ทันสมัยไฮโซแต่อันที่แม่นยำจริงๆเนี่ยประหลอดเนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะครับที่ใช้สารประหลอดค่อนข้างแม่นยำทีนี้หลักการในการใช้เนี่ยนะครับมันจะใช้ในเรื่องของการขยายตัวของสารเป็นหลัก นะพี่ขออธิบายเฉพาะการขยายตัวของสารนะเช่นสมมุติว่าพี่มีปรอทถ้าเป็นปรอทจริงๆอ่ะตรงนี้มันจะเป็นสีเงินเงินใช่ไหมคือถ้าเป็นสีเงินเงินเนี่ยคือเขาใช้สารปรอททำไมเขาถึงต้องใช้สารปรอทเขาบอกว่าสารปรอทเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถขยายตัวได้คือเหมือนขยายตัวมันเองอ่ะเมื่อถูกความร้อนยิ่งร้อนมันยิ่งขยายตัวได้มากร้อนมากขยายมากร้อนที่สุดก็ขยายมากสุดนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราเอามาอมพออมปุ๊บเป็นไง ความร้อนก็จะถ่ายเข้าสู่ปรอทถูกไหมทำให้ปรอทมันทำไมครับขยายตัวอุณหภูมิก็จะทำไมขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่เป็นไข้มันก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ก็จะอยู่ที่37องศา นะครับอันนี้คืออุณหภูมิปกติถูกไหมถ้าแบบสมมุติเป็นไข้อะไรอย่างนี้สมมติว่าเป็นไข้ปุ๊บอุณหภูมิมันก็จะแบบวิ่ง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 อาจจะมาที่38องศา อันนี้มีไข้นะครับแล้วก็วิ่ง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 สมมุติ42องศา อันนี้ตายนะลูก อันนี้ตายนะจริงๆแล้วอุณหภูมิของคนเราเนี่ยนะปกติแล้วถ้าเป็นอุณหภูมิร่างกายปกติเนี่ยถ้าวัดเนี่ยจะได้ไม่เกิน37องศาถึง 37.2 องศาความร้อนของแต่ละคนไม่เท่ากันนะลูกพี่เป็นคนเร่าร้อนรุ่มร้อนอะไรอย่างเงี้ย ความร้อนอาจจะสูงกว่าปกติก็ได้นะก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยถ้า 37.0 คือปกติ อุณหภูมิปกติแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเรามีการติดเชื้อนี่ไม่สบายติดเชื้อไวรัสติดเชื้อแบคทีเรียนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้น 37.5 เนี่ยถือว่ามีไข้ 38เนี่ยถือว่าไข้สูง พี่เคยเจอไข้สูงน้องชายพี่เองเนี่ยสูง 41 องศาอันนี้คือใกล้ตายแล้วลูกนะ อันนี้คือถ้า 42 เมื่อไหร่ทะลุเป้าที่ตายนะจ๊ะ อยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นปรอทของคนเนี่ยเขาเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ของคนเขาจะใช้เป็นสารปรอทเพราะว่าทำไมถึงใช้เป็นสารปรอททั้งๆที่ใช้กับคนมันน่าจะอันตรายถูกไหมเคยเรียนแล้วใช่ไหมปรอทมันค่อนข้างอันตรายแต่ที่ต้องเอามาใช้กับคนเพราะว่ามันแม่นยำ อุณหภูมิของคนเนี่ยเพี้ยนแค่นิดเดียวก็จบแล้ว ถูกไหมเพี้ยนแค่1องศาเนี่ยอาการของคนเป็นไข้37กับคนเป็นไข้38เนี่ยต่างกันลิบลับเลยเพราะฉะนั้นเราต้องใช้อะไรที่มันแม่นยำมากๆเขาจึงนำเอาปรอทมาใช้ในเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้